คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ บริเวณจุดจอดรถของกรมทางหลวงนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีรถน้ำมันจำนวนมากนะครับ จอด อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะข้ามพรมแดนได้นะครับ คุณผู้ชมดู รถน้ำมันครับ รถน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับ
ผู้ใหญ่แล้วครับ
ให้มีให้ทางรัฐบาลเจรจาปล่อยผ่อนผันก่อน
ใช่ครับรัฐบาลช่วยใช่ครับช่วยช่วยตรงนี้ก่อน ให้ชุดนี้เข้าไปก่อน เพราะว่าชุดนี้เรายังไม่รู้เรื่องเราเข้ามาก่อน ก่อนที่จะประกาศออกมา
เออ เออ
ชุดที่หลังประกาศไม่มีใครมาแล้ว
เออ
แต่นี่คือก่อนที่ประกาศออกมา ที่พวกเราเข้ามาก่อน พวกเราไม่รู้เรื่อง
อืม อืมขอความเห็นใจ
อยากให้ครับเห็นใจให้ปล่อยพวกชุดชุดเราเข้าไปก่อน
อืม
ครับแค่ชุดนี้แหละ
ตอนนี้ก็ ก็เดือดเดือดร้อนหนักแล้วเนาะ
ใช่ครับ เดือดร้อนหนัก
รายได้ยังไงนะพี่
รายได้มันก็ ไม่มีเลยครับตอนเนี้ย
ต่อเที่ยวเอา
ต่อเที่ยวครับพวกผมวิ่งมาเที่ยวสองสามพันเนี่ยสี่ห้าวันหกวันมาตกค้างอยู่นี่เราก็ไม่ได้แล้ว เดือนหนึ่งมันไม่พอแล้วครับ
อืมอันนี้จะขับกลับก็ไม่ได้มีน้ำมัน
ใช่ครับไม่ได้
ยังไม่รู้อีกว่าติดค้างกี่วัน
ใช่ครับ ไม่รู้อีกว่าจะอยู่กี่วันอ่ะ
คือตอนนี้ขยับไปไหนไม่ได้แล้วครับเพราะรถมันเป็นรถหนัก
เรามาตกค้างอยู่เนี่ย
เราจะ เราไปทางไม่ได้
พวกผมวิ่งค่าเที่ยวเที่ยวหนึ่งสามพันสี่พันอ่ะ เรามาตกค้างอยู่นี่ห้าวันหกวัน ครึ่งเดือนหนึ่งเราก็ไม่รู้
อืม
หัวหน้าครอบครัวหาเงินใช่ไหม ลำบาก ทุกอย่าง หลายรายได้เรา หมดเลย มาตกค้างอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย ชีวิตคนขับรถลำบากจริงๆครับ